กราบสวัสดีครับพบกับผมที่ช่อง SUPER MHEE นะครับกับรายการกินกับหมีกันแล้วกันครับผมช่วงนี้ก็ มามื้อนี้ก็มาในเมนูเล้งแซ่บนะครับผมมื้อนี้ก็มีต้มเล้งครับแล้วก็ มีข้าวกล้องนะครับแล้วก็มีน้ำจิ้ม มีหมกแตงนะครับเป็นกับแกล้มนะครับผมมื้อนี้ก็ได้น้ำซุป บอกเลยว่าจัดจานอีหลี เฮ้ย นะครับ คนก่อนร้อนๆเลยนะครับห่อนๆเลย โอ้ ติดผาเลยได้ไหม อืม
เดี๋ยว
อืม ควันหึนหึนควันหินหิน น้ำซุปแซ่บๆ โอ้ยเทได้มันสวดลงไป โอ้ย เดี๋ยวอยู่ชวนน้ำลายเนาะ อุ้ย อืม โอ้ แต่สาใจขนาด <laughs> อุ้ย ต้มมา โดนเติบนะครับนี่ เปื่อยๆจะมาลองชิมมันครับ โอ้สดน้ำเลยคำแรกเลยนี่ อืม อืม กลมกลมดี อืม โอ้ยแห้งได้บัด มีความแบบ น้ำซุป ต้ม เล้ง ถ้าเป็นระยะเวลานานมันก็สิเอา ความเป็น ไขกระดูก ออกมานะครับมีความหวานหอม บวกกับการปรุงขั้นเทพเข้าไป รสชาติกลมกล่อมแห้ง อืม อืม โอ้เนื้อนี่ ยุ่ยเลยครับอืม อืม ขออนุญาต ใส่ ขาหนานะครับผม <laughs> อื้อหือ ปาด เบื่อดีดีเนี่ย อื้อหือ อื้อหือ ชวนน้ำกันนิดหน่อย สุดยอดเลย เปื่อย ดีครับ อืม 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 เป็นเรื่องที่ คาดมาแบบบ่ได้มีแต่กระดูกแบบ คาดแบบมีเนื้อติดหลายๆ เรียกว่าอร่อยติดปาก <laughs> ติดกับกินแน่ อันแห้งอลังการครับอันนี้ โอ้ย เผ็ดฮ้อนมันเนี่ย โอ้ตอนนี้อลังการอีหลีนี่ ลองจิ้มจิ้มเติมไป สุดยอด เสียงมันจุบักหอยแบบนี้ เผ็ดจริงจังครับเนี่ย เพื่อความร้อนด้วยจูโชจุ เป็นน้ำผลไม้นะครับ ที่กันมาเป็นอย่างดีแล้ว อืม เจอกระดูกอ่อน สุดยอดแห่งสมบัติ โอ้ แต่ละตอนแต่ละสิ่ง เน้นๆ มันกลมกล่อมมัน นุ่ม มันนัว มันเผ็ด มันลงโต ครับสำหรับมื้อนี้ครับ เมนูต้มเล้ง ทำกินเองที่บ้านง่ายๆ แซ่บ นัว เผ็ดกลมกล่อมทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างมันลงโตมัน เนื้อมันยุ่ยเนื้อมันเปื่อย กินง่ายแห่นง่ายดูดซื่อๆกับมา ครับผมสำหรับมื้อนี้ SUPER MHEE กับรายการกินกับหมีก็ขอลากันไปก่อนนะครับผมมื้อนี้ครับ ครับอย่าลืมครับฝากกดไลค์ กดแชร์ นะครับแล้วก็อย่าลืมครับกดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมกดกระดิ่งเพื่อให้ได้รับข่าวสารใหม่ๆหรือเวลาที่เราอัปเดตคลิปใหม่สิได้แจ้งเตือนไปให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันนะครับผมมื้อนี้ก็สำหรับช่อง SUPER MHEE กับรายการกินกับหมีก็ขอลากันไปก่อนครับผมกลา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 สวัสดีครับผม แซ่บดีครับมื้อนี้เมนู สุดยอด